Diana and Roma Family.
บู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  บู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 
น้องหมาของเธอเนี่ยเจ๋งมากเลยล่ะ แต่ดูน้องหมาของฉันสิ
ฮะ
ทักทายหน่อยสิจ้าเจ้าหมาหุ่นยนต์
ว้าว เจ๋งไปเลยล่ะ
กระโดดเร็ว
นั่นมันไม่ใช่น้องหมาจริงๆหรอกนะบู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 
นี่แหละน้องหมาหุ่นยนต์เจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ
น้องหมาจริงๆต้องเจ๋งกว่าสิบูบูบู
ฮะน้องหมาหุ่นยนต์
น้องหมาตัวจริง
น้องหมาหุ่นยนต์
น้องหมาตัวจริง
น้องหมาหุ่นยนต์
จริง
ทุกคนงั้นพวกเรามาแข่งกันดีกว่าว่าน้องหมาแบบไหนน่ะเจ๋งกว่ากันนะ
เย้
งั้นพวกเราพาน้องหมาไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ไปกันเลยบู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 น้องหมาของนายน่ะจะลงบันไดได้เหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะดูแล้วเรียนรู้ไว้นะเรื่องนี้มันง่ายมากเลย
ว้าว
เยี่ยมไปเลยล่ะถึงเวลาไปเล่นกันแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลยล่ะเจ้าหมาหุ่นยนต์
บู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 
<laughs> เอาอย่าสิ ฮะ
บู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 
เร็วเข้า
บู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 ว้าว
นี่ตรงนี้ไง ระบบผิดพลาดระบบผิดพลาดอะไรกันเนี่ยเร็วเข้าสิเจ้าหมาหุ่นยนต์มาเร็วเอาไปเลย
บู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  โอ้ เห็นไหมล่ะน้องหมาตัวจริงนี่เจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะบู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 
ใช่แล้วล่ะ
บูเฮ้ยบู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 
เฮ้ยโอ้ไม่นะฝนกำลังจะตกแล้วล่ะ
บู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 ฝนมาแล้วอ่ะ
หนีเร็ว
วิ่งเร็ว เจ้าหมาหุ่นยนต์มานี่เร็ว
เร็วเข้ามาเร็ว โอ้ไม่นะเจ้าหมาหุ่นยนต์ โอ้
น้องหมาของฉันไม่ต้องกลัวอะไรแบบนั้นหรอกนะ บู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 
เจ้าหมาหุ่นยนต์ลุกขึ้นเร็ว เย้ กลับบ้านกันดีกว่านะเจ้าหมาหุ่นยนต์
ว้าว
ทุกคนฉันเตรียมชุดมาให้น้องหมาด้วยนะ
เย้
งั้นเดี๋ยวฉันลองก่อนเองนะ
โอเค
หมอบก่อนนะเจ้าหมาหุ่นยนต์
เยี่ยมไปเลย
ลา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 น้องหมาหุ่นยนต์ของฉันมันหล่อมากเลยอะ
ว้าว
เจ๋งไปเลยล่ะ
ตอนนี้ตาฉันแล้วอะบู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 หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
สวัสดี
บูบูบู
เฮ้ย
หยุดก่อนนะหยุดก่อน แป๊บหนึ่งนะโจนา
เฮ้ย
บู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 โอ้ โห
น้องหมาหุ่นยนต์เขาแต่งตัวได้ง่ายมากเลยล่ะดูนี่สิ
ว้าว
ว้าวนี่มันเจ๋งมากเลยอะ
บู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 
เฮ้ยน้องหมาของเธอนี่เสียงดังมากเลยล่ะ
แต่ฉันว่าของเธอจะเห่าไม่ได้หรอกนะ
ได้สิเจ๋งกว่านั้นเยอะเลยล่ะดูให้ดีนะ
ทาดาดา นี่มันอะไรกันเนี่ย
ขั้นแรกเนี่ยพวกเราจะต้องเห่าแบบหมาธรรมดาธรรมดากันก่อนนะ
โอเค บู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 
ถึงเวลาของกบแล้วล่ะ
อบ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 ว้าว
ยังทำเรียนเสียงเหมือนวัวได้ด้วยนะ มอ
ฉันขอลองหน่อยได้ไหมอะ
ได้ดิ
แมว โอ้ยูนิคอร์น
น้องหมาหุ่นยนต์เนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ
นี่มันปุ่มอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ถึงเวลาไปหาอะไรกินกันหน่อยแล้ว Yummy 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 โจนัสโจนัสบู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  เธอน่ารักมากเลยล่ะอ่าฮะ
รู้แล้ว
ฮ่า
ฮะดูนั่นสิ
โอ้นี่มันอะไรกันนะโจนัสเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย
ต้องเป็นฝีมือเธอแน่เลย
อะไรกันนะเฮ้ยนี่มันของปลอมนี่นา
ฉันแค่ล้อเล่นเองอะ
เฮ้ย
หนีเร็ว โอ้โอ้
ว้าว
นี่มันตู้เซฟนี่นะ อ้อไม่นะนั่นมันโจรนี่นะ
บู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 
อะไรกันเนี่ยบ้าบอมากเลยล่ะ เฮ้ยนี่มันน้องหมาหุ่นยนต์นี่นะ
บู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 
ฮะ ตัวจริงเลยเหรอ
บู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 
บู ช่วยด้วย ฮะฮะ
ว้าว
เยี่ยมไปเลยล่ะ
บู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 เห็นไหมล่ะน้องหมาตัวจริงเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ
จะบ้าตายนะโอ้พวกเรายังตัดสินใจกันไม่ได้หรอกนะ
จริงด้วยอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องทะเลาะกันหรอกนะน้องหมาหุ่นยนต์เป็นของเล่นที่เจ๋งมากเลยส่วนน้องหมาตัวจริงเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะไม่นะน้องหมาของฉันเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลยล่ะ
ไม่จริงอ่ะ
น้องหมาหุ่นยนต์
น้องหมาตัวจริงน้องหมาตัวจริงเฮ้ย
วันนี้พวกเราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันนะพร้อมกันหรือยังจ๊ะพร้อมงั้นไปกันเลยนะ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่
หวังว่าในนี้จะไม่มีสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
ไม่มีหรอกนะ
มาเช็คกันเลยดีกว่า
โอ้
มาเลยเร็วเข้าเร็วเข้า โทษทีนะทุกคนฉันคงจะปล่อยให้พวกเธอเข้าไปไม่ได้หรอกห้ามเอาของพวกนี้เข้าไปนะจ๊ะ
นี่มันไม่แฟร์เลยล่ะ
ฮะ โอ้ไม่นะ
เย้ ว้าว
ฉันอยากกินขนมบนเครื่องบินมากเลย
ฉันก็เหมือนกันนะ ผมมีวิธีแอบเอาขนมขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วล่ะ
นี่เลยนะ
คนรวยเขาจะต้องมีโบนัสกันด้วยนะ
ว้าว
โอ้ไม่นะ หยุดหยุดพวกเราจะต้องมาเช็คกระเป๋ากันหน่อยแล้วล่ะ
นี่คือคุณโรมาค่ะเขาเป็นคนที่รวยที่สุดและโด่งดังที่สุดในโลกใบนี้เลยนะ
ใช่
ยังไงผมก็ต้องเช็คกระเป๋าใบนี้อยู่ดีแหละ
พวกเราต่างหากที่ต้องเช็คนายนะรีบเช็คเขาเลยล่ะ
อะไรกันเนี่ย
ยกมือขึ้นเลยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ไปได้แล้ว
ฮะโอ้ไม่นะหยุดหยุดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <gasps> ไม่นะไม่ทุกคนฉันปล่อยให้พวกเธอเอาปืนเข้าไปไม่ได้หรอกนะ
โอเค
เร็วเข้าตอนนี้ไปได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะ
หืม
เย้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 
แต่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่มีค่าที่สุดในกระเป๋าใบนี้หรอกนะดูนี่สิ
นี่มันขนมนี่นา ว้าวเย้
ขนมไปกันเลย
ว้าว
งำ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 พวกเราจะต้องไปหามาเพิ่มหน่อยแล้ว
ใช่แล้วล่ะไปกันเลย
เย้
เจ๋งไปเลยล่ะ
มาลองอีกรอบดีกว่า
โอเค ลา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 
อยู่เลยพวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ฮะ พวกเราเป็นศิลปินนะคะ แล้วพวกเราก็กำลังจะไปโชว์กันนะ
พวกเราเตรียมศิลปะมาเยอะเลยนะ
ไหนขอเช็คหน่อยสิ โอ้ ไปได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ เย้
ถึงเวลากินกันแล้วล่ะ งำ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 
ใช่แล้วถึงเวลาแล้วล่ะ เยลลี่ เยี่ยมไปเลยล่ะ yummy yummy yummy
ได้แล้วล่ะ พวกเราจะต้องไปเอาขนมมาอีกนะ
ใช่แล้วไปกันเลย
เร็วเข้า ไม่มีคำว่ามากเกินไปสำหรับขนมหรอกนะ
ใช่แล้วล่ะ
ไปกันเลย
ว้าว
หยุดเลยพวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ก็ขึ้นเครื่องไงครับ
เดี๋ยวฉันต้องเช็คของพวกนี้หน่อยแล้วเร็วเข้า
โอเคครับ
โอ้ไม่นะ
เยี่ยมไปเลยล่ะทุกคน ไปกันเลย
เย้
นี่พวกนายกินได้เลยนะ
ว้าว
งำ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 
อันนี้ของฉัน เยี่ยมไปเลยล่ะ
ไปเอาขนมมาเพิ่มดีกว่า
เย้ ว้าว
พวกเราจะได้มีขนมกินบนเครื่องบินไง
ใช่แล้วล่ะ
ว้าวนี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ยเด็กๆ
พวกเราคือร็อกสตาร์ไงครับ เย
ฉันชอบเพลงร็อกมากเลยล่ะพวกเธอช่วยเล่นกีตาร์ให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม
้
โอ้โอ้
ก็ได้ครับ
นี่มันตัวปลอมนี่นะ
หนีก่อนเร็ว
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะ
ถึงเวลาสำหรับปาร์ตี้แล้วล่ะ
ไปกันเลย เย้ ว้าว
โอ้ว่าไงทุกคน
ว่าไงคะ พวกเราคือนักฟุตบอลนะคะ
ส่วนนี้คือลูกบอลของพวกเรา
กลิ่นมันเหมือนกับเค้กเลยอ่ะ แล้วรสชาติก็เหมือนกับเค้กด้วยนะ
นี่เค้กสำหรับวันเกิดของผมเอง คุณมาสนุกด้วยกันสิ
จริงเหรอ
จริงสิครับ ไปกันเลยนะ
เร็วเข้า
ไปกันเลยนะ เร็วเข้ามานี่เร็ว
มานี่แล้ว มากินเค้กกันดีกว่า เย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย